เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหุ่น ไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วนะ อันนี้จะเป็น ผลงานที่เป็นโปรเจกต์ของน้องๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ โปรเจกต์นี้ก็เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมให้ เป็นการจำลองนะครับ ระบบการวิ่ง ควบคุมตัวไม้กั้นนะครับ เปิดปิดนะครับ ระหว่างทางข้ามทางรถไฟนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนาะมันก็เป็น ฟังก์ชันที่เป็นโหมด auto นะครับน้องๆเขียนโปรแกรม ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรครับ ถ้าเป็น ปกติเนี่ย มันก็จะเปิด มันมีอยู่ 3 แยกนะครับ น้องๆจำลองขึ้นมา อันนั้นก็จะเป็นตัวรถไฟนะครับ แล้วก็เป็นแยก ที่ 1 อยู่ตรงนั้นนะครับ แยกที่ 1แยกที่ 2 แยกที่ 3 นะครับ เสร็จแล้วก็มี การจำลองว่ามีสถานีรถไฟนะครับ ที่เป็นสถานีต้องจอดรับส่งผู้โดยสารเนี่ยอยู่ 3 สถานีนะครับ สถานีที่ 1 สถานีที่ 2 นะครับ แล้วก็สถานีที่ 3 นะครับ การ ที่สั่งงานนะครับก็ใช้ keypad นะครับ ข้างในก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์2ตัวนะครับ ที่อยู่ตรงตำแหน่งของ สถานีควบคุมนะครับ แล้วก็อีก2ตัวจะอยู่บนรถไฟนะครับ ตัวที่1ก็ทำหน้าที่อ่าน tag card ID นะครับ ที่เป็น RFID ที่ติดอยู่บนรางนะครับ ว่าอ่านเจอการ์ดใบไหนนะครับก็จะส่งข้อมูลมาที่ตัว สถานีควบคุมนะครับแบบไร้สายนะครับ และแน่นอนครับก็จะมี การส่งข้อมูลแบบไร้สายอีกเหมือนกันนะครับ เป็นการส่งข้อมูลที่เป็นค่าของการขับเคลื่อนรถไฟนะครับว่าเวลาไหนจะให้ขับเคลื่อน ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับตัว รถไฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ position ที่หมายเลข362นะครับ แต่ละการ์ดก็จะมี ตัวเลขที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้มันเป็น680นะครับ ถัดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น690อย่างเงี้ยนะครับก็จะ การ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะมี ID ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็จะรู้ได้ว่าณตำแหน่งที่รถไฟอยู่ณปัจจุบันก็คือตำแหน่งของการ์ดใบที่ หมายเลข360 362นะครับ speed เป็น0 0นะครับก็คือโหมด auto ถ้ามันเป็นเลข0แบบนี้ก็คือ auto เนี่ยมันไม่ auto นั่นเองนะครับก็คือโหมด manual นั่นแหละครับ ง่ายๆเนาะ โอเคแล้วก็จะมีการอ่านค่าที่เป็นไอตัว R ปรับค่าได้2ตัวนะครับก็ตัวนี้ก็จะควบคุมของ การถอยหลังนะครับถ้าผมหมุน อันนี้ รถไฟก็จะถอยหลัง ถอยหลังที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นที่ตรงนี้นะครับลบ69ถ้าผมหมุนอันนี้ลง มันก็จะค่อยๆลดลงนะครับ รถไฟก็จะหยุดเนาะ ความ ก็คือ speed ที่0นะครับถ้าผมหมุนอันนี้ขึ้นนะครับ speed ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเค63นะครับเมื่อกี้มันติดลบเนาะมันก็คือวิ่ง ถอยหลังนะครับ อันนี้ผมบวกขึ้นนะครับ speed อยู่ที่68นะครับรถไฟก็จะวิ่ง อันนี้แบบ manual นะครับ manual manual เนี่ยเราสามารถควบคุมตัวของไม้กั้นได้นะครับ ไม้กั้นแยกที่1แยกที่2แยกที่3อย่างเงี้ยนะครับ ไม้แยกที่2ผมปิด เปิด ผมปิดหมายเลขแยกที่3ได้นะ ไม้กั้นก็ปิดใช่ไหมครับ เปิด ปิดไม้กั้นแยกที่1ไม้กั้นก็จะลงเห็นไหมครับ ผมกดที่คีย์แพดนะ ไม้กั้นก็จะขึ้น แยกนี้ก็ ปิด ควบคุมไม้กั้นได้แบบ manual นะครับ ควบคุมรถไฟได้แบบ manual เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมหยุดรถไฟไว้ที่ตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ ก็แน่นอนครับมันก็จะมีโหมด auto ด้วยนะครับ โหมด auto เดี๋ยวผมขอ เอาไม้กั้นขึ้นให้หมดก่อน โหมด auto ก็คือกดตรงนี้นะครับ ตัว A เนี่ยครับจะตอนนี้ auto มันเป็น0นะครับถ้าผมกด A ปุ๊บ auto เป็น1ปุ๊บมันก็จะวิ่งแบบอัตโนมัติตามที่น้องเขาเขียนโปรแกรมเอาไว้นะครับ แยกตรงนั้นก็จะปิดหลังจากรถไฟผ่านแยกก็จะเปิด แล้วก็จะหยุดรอที่สถานีรถไฟอยู่ประมาณ15วินาที นะครับ ไม่แน่ใจว่า10วินาทีหรือเปล่า สถานีที่1หยุดไปแล้วนะครับก็จะหยุดสถานีที่2สังเกตที่ตัวไม้กั้นรางรถไฟอันนี้นะครับ เมื่อรถไฟวิ่งผ่านปุ๊บก็จะปิดพร้อมกับเสียงดัง แล้วก็มาหยุดที่สถานีที่3นะครับ ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เราจะกด stop เป็นโหมด เป็นนวลเนาะ เขาก็จะบอกข้อมูลกลับมานะครับว่า position มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้วิ่ง70พอไปถึงสถานีก็เป็น0เนาะ position อ่านได้การ์ดใบเลขเท่าไหร่ก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่ ตัวของสถานีควบคุมนะครับเห็นไหมครับเป็น70 position ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ พอถึงสถานีปุ๊บก็จะหยุดนะครับ แบบนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นระบบ automation เหมือนกันนะครับก็เป็น automation ที่เป็นการเขียนโปรแกรมด้วยการเขียนแบบไมโครคอนโทรลเลอร์เนาะ นะครับก็ สามารถให้ระบบมันทำงานได้อย่าง อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับก็ งานนี้ครับโปรเจกต์นี้ก็จะ เอาไปนำเสนอในส่วนของ งาน Motor Expo เอางานของ RMUTI Expo นะครับก็คือราชมงคล Expo ที่ จะจัดขึ้นในปลายปีนี้ด้วยนะครับก็ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับก็ขอบคุณครับ